ต่อจากนี้ไปขอให้ทุกคน นั่งในอิริยาบถ ที่ตนถนัด อิริยาบถมีความสำคัญ โดยเฉพาะ ส่วนของกระดูกสันหลัง กับศีรษะ ให้ตรงตรงแต่ไม่เกร็ง ถ้านั่งตัวไม่ตรง ก็จะ ง่วงได้ง่าย ที่ในการการปฏิบัติ ของเรา ศรัทธามีความสำคัญมาก แต่ศรัทธาในที่นี้ หมายถึงความเชื่อมั่น ในคุณค่าของสิ่งที่กำลังทำอยู่ ในการ ภาวนาแต่ละครั้ง ต้องเชื่อมั่นว่าการใช้เวลา ในการนั่งสมาธิและการ ภาวนาในขณะนี้ เป็นการใช้เวลาที่ดีที่สุด ไม่มี ไม่มีกิจกรรม อันใด ที่จะสำคัญยิ่งกว่า การฝึกจิต ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็มีผู้บรรลุธรรม ตั้งแต่ขั้นโสดาบันขึ้นไป จำนวนมาก มีทั้ง นักบวชฆราวาสมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แต่ทุกคน ก็ได้บรรลุธรรม ด้วยการภาวนา บางครั้งบางท่าน จะบรรลุเร็ว เนื่องจากว่าเคยภาวนาในชาติก่อนไว้มาก การภาวนาในชาติสุดท้ายหรือว่าชาติที่บรรลุ ก็เหมือนกันเป็นการต่อยอดที่ สะสมไว้แล้ว แต่คนเราจะพ้นทุกข์คนเราจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ก็โดยการฝึกตน ไม่มีทางอื่น ไม่มีพิธีกรรมไม่มีการ อ่อนวอนใด ที่จะ นำจิตใจออกจากทุกข์ มีแต่การปฏิบัติธรรมเท่านั้น นั้นถ้าเราเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญเห็นความจำเป็น ของการปฏิบัติกำลังใจ ก็วิ่งมาไม่ต้องสงสัย ที่โดยปกติจิตใจของเราคลุกคลี คลุกเคล้าอยู่กับ นิวรณ์กับกิเลสต่างๆซึ่งเรามักจะมองไม่ค่อยเห็น เรา ไปมองว่าเป็นเราเป็นของเราไปหมดเลย แต่การภาวนา ในรูปแบบ เช่นการนั่งสมาธิ หรือการเดินจงกรม เป็นต้นนั้น ก็เพื่อจะเห็นจิต และเห็นสิ่งต่างๆที่จรเข้ามาครอบงำจิต ฝึกในการปล่อยวางสิ่งเศร้าหมองเหล่านั้น ให้จิตได้สัมผัส ความสงบจาก อกุศลทั้งหลาย และเมื่อจิตใจ วิเวก จากหรือสงบจาก สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย จิตจะมีพลังมาก จิตมี ความอิ่มเอิบ มีปิติ มีสุข มีความพร้อม ที่จะเกิดปัญญา และปัญญา นั่นแหละคือคุณธรรม สูงสุด ปัญญา เป็นตัวตัดกิเลส สติสมาธิ ก็เป็นตัวบรรเทา แต่จะตัดกิเลสให้ขาดสะบั้นไปเลยนั้น ต้องใช้ปัญญา แต่ถ้าจิตใจเรา <coughs> ยังไม่ยอมปล่อยวาง นิวรณ์ สมาธิก็ไม่เกิด สมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิด สมาธิ ก็คือผล ของการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง สติไม่ขาดแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียว สมาธิก็ย่อมเกิดขึ้น ถ้าสงบแบบไม่มีสตินะไม่ไม่ใช่สมาธิ หรือถ้าเป็นสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ แต่เครื่องวัด เครื่องประเมินว่าใช่หรือไม่ใช่คือตัวสติ สัมปชัญญะความรู้ตัว นั้นเราก็น้อมจิตอยู่กับ อารมณ์กรรมฐาน เช่นลมหายใจเป็นต้น สิ่งท้าทายสติปัญญาท้าทายความอดทน ก็คือทำยังไงจิตใจจะยอม อยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่ระวังจิตก็จะเบื่อ เบื่อลมหายใจ ก็ไปหาอารมณ์อื่น มาเป็นเครื่องบันเทิง จิตก็จะบันเทิงอยู่กับ อดีต บ้างอนาคตบ้างกับความจำกับความกับจินตนาการ มันนั้นไม่ได้ มันก็เลยเปลี่ยนหรือว่าเสื่อมจากการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นการฆ่าเวลาโดยอารมณ์ นั้นการคลุกคลีกับอารมณ์ต่างๆกับความจำความคิด มันก็ให้ความสุขแก่เราบ้างแต่มันเป็นความสุขที่ เพียวเพลินมาก เทียบกับอาหารเหมือนอาหารขยะนั่นแหละ โทษมากกว่าคุณ นี่ทำยังไงจิตจะยอมอยู่กับ ลมหายใจ ก็มีกุศโลบาย ให้เลือก เช่นการใช้คำบริกรรม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่เรียกว่ากุศโลบาย ไม่กุศโลบาย ตรงไหนตรงที่ ใช้การบริกรรม ผูก ผูกจิตไว้กับลมหายใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างจิตตัวรู้ กับลมหายใจคือสิ่งรู้ นั้นคำบริกรรมก็ทำหน้าที่แบบประสานงาน ระหว่าง จิตกับลมหายใจ ให้อยู่ใน ให้ลักษณะที่สร้างสรรค์ นำไปสู่ประโยชน์ ถ้ารู้สึก ว่าไม่ถูกจริตกับ คำบริกรรม เราจะใช้การนับลมหายใจ ถ้านับก็อย่าให้เกินสิบ ขึ้นถึงสิบลงถึงศูนย์ขึ้นลงขึ้นลงก็ได้ หรือจะใช้เทคนิค หายใจเข้าหายใจออกหนึ่งเข้าออกสอง เข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่เข้าห้าออกห้า ถ้าได้หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าโดยไม่เผลอ เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งถึงหก ถ้าไม่เผลอเลย ก็เริ่มต้นใหม่หนึ่งถึงเจ็ด แล้วหนึ่งถึงแปดแล้วหนึ่งถึงเก้าหนึ่งถึงสิบ นี่เราใช้การนับ ลมหายใจ เพื่อเป็นการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความผูกพัน ระหว่าง จิต กับลมหายใจ เหมือน ที่เราใช้คำบริกรรม สำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อย มั่นใจว่าลมหายใจอยู่ตรงไหนจะอยู่กับลมหายใจอย่างไร เราก็เริ่มต้นง่ายๆด้วยการกำหนด หายใจเข้า ในสามจุด จุดที่หนึ่งคือปลายจมูก ตรงจุดที่ลมเข้ามาในกายแล้ว จุดที่สองหน้าอกจุดที่สามท้อง ตามลมแบบสบายๆไม่บังคับ ถึง จุดที่หนึ่ง ปลายจมูกที่สองหน้าอกที่สามท้อง หายใจออกเริ่มที่ท้องจุดที่สองลมหายใจ หัวใจหรือว่าหน้าอก ที่สาม คือปลายจมูก ตามลมเข้าตามลมออกปลายจมูกหน้าอกท้องท้อง หน้าอก ปลายจมูก ทั้งสามวิธีนี้ ดีในเบื้องต้น ถ้าสติ มีมากขึ้น สติไม่ค่อยขาดแล้ว รู้สึก จะอยู่กับลมได้ง่ายขึ้น ยินดีพอใจ สันโดษ อยู่กับ ลมหายใจ แล้วก็วางวางคำบริกรรมวางการนับ วางการตามลมเข้าตามลมลมออก ให้อยู่กับจุดที่การสัมผัสของลมหายใจชัด ที่สุดสบายที่สุดสำหรับเรา นั่นคือที่ทำงาน นั่นคือที่หรือจุดทำความเพียร ถ้าเพื่อจิตใจ พ้นจากนิวรณ์ได้แล้ว มีกำลังไม่ต้องบังคับสติเป็นอัตโนมัติแล้ว มีปิติมีสุข เราจึงน้อม มาดู กายดูใจ ดูสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ว่าไม่เที่ยง อย่างไร อนิจจัง ไม่กำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ แต่กำหนดอนิจจังเป็น อารมณ์ จะเป็นอนิจจังของรูปอนิจจังของเวทนาอนิจจังของสัญญาของสังขารของวิญญาณ เราไม่เลือก มีอะไรปรากฏอยู่ใน ในปัจจุบัน เป็นรูปเป็นนาม เป็น ส่วนของกายส่วนของใจ เรามีหน้าที่ รับรู้ในความเป็นอนิจจังของมัน เพื่อละลายความยึดมั่นถือมั่น ในชีวิตเราว่าในชีวิตนี้ว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าสมาธิ ไม่ดีไม่พอ จะทำไม่ได้จะทำไปนิดเดียวแล้วก็จะฟุ้งซ่าน หรือปรุงแต่ง ท่านก็ดูกำลังของสมาธิเรา แต่ดูอนิจจังไม่ได้ กลับมาดูลมหายใจ เพิ่มพลังสมาธิ จึงจะทำงานคือปัญญา